ให้กับ กัปตัน เนี่ย ผู้ชายมาดมั่น หนุ่มสไตล์ไทยนี้หน้าญี่ปุ่น โชว์ท่าบิดหัวนมไปหนึ่งที
Mini heart
เอา mini heart หนุ่มหล่อคนนี้ไม่ธรรมดา สาวๆเข้ามาเพียบ เห็นแล้วอยากกินเรียบจริงๆ และตอนนี้ขอเชิญสาวงามทุกท่าน ขึ้นบนเวที เดี๋ยวเราไม่เกี่ยว ตอนนี้ก็เป็น finale ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยให้กับนะครับผมน้องๆแล้วก็คุณกัปตันด้วย ที่มาเดินแบบในชุดยูกะตะสุดเฟี้ยวฟ้าวแล้วก็สวยงามแบบนี้นะครับ
ผมอยากจะทราบเหลือเกินว่า
ครับ
น้องๆกำอะไรอยู่ครับในมือแล้วต้องทำท่านี้ทุกคน
ไม่ใช่มันเป็นสไตล์
อ๋อเป็นสไตล์
ใช่มันต้องโชว์ชุดไง
โชว์ชุดยูกะตะนะฮะ
แล้วคุณจะให้ทำไง
อ๋อเด็กก็จะไม่เห็นหน้าอีก
ไม่ได้มันต้องโชว์ชุด
อ๋อ นะฮะ ชุดยูกะตะนะครับของนางาซากิบอกได้เลยว่าสวยสดงดงามทุกชุดนะครับทุกดีไซน์นะเพราะว่าเป็นการดีไซน์แบบว่าร่วมสมัยนะครับไม่ใช่แค่แบบว่ามีแค่ลายอะไรที่เป็นลายเฉพาะท้องถิ่นอย่างเดียว
ครับ ใช่แล้ว ใช่อันนี้คือลักษณะเฉพาะตัวนะครับผมมันจะดูแบบมีความเป็นวัยรุ่นเข้ามาผสม
ครับ